สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับนัทนะคะ แล้วก็อยู่กับอากาศที่สดชื่นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่นัทรู้สึกว่ารอบตัวของนัทเนี่ยมีแต่ความสดชื่น แล้วก็เป็นอากาศที่มีความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่านัทอยู่กับเครื่องฟอกอากาศวินนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าทางเกาหลีเองเนี่ยนะคะเขาใส่ใจทั้งในเรื่องของดีไซน์ เรื่องของนวัตกรรมนะคะ แล้วก็การทำงานการใช้งานที่เป็นระบบแบบครอบคลุมมากๆ เพราะว่าวันนี้ค่ะนัดมาทั้งในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เครื่องทำความชื้นภายใต้แบรนด์วินทั้งหมดเลยค่ะสำหรับเครื่องฟอกอากาศวินนะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเขามีหลากหลายดีไซน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในรุ่นที่สามารถฟอกอากาศได้ แล้วก็สามารถทำความชื้นได้ด้วย เรียกได้ว่าสะอาดมากยิ่งขึ้น สุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องฟอกอากาศวินค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวนะจะเริ่มจาก 1 เครื่องทางฝั่งซ้ายมือของนัดก่อนเลยคุณผู้ชม เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ตั้งพื้นนะคะ และคุณสามารถจัดวางในที่ต่างๆของบ้านได้ โดยที่จะรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าดีไซน์นี้นะคะเขาทำมาเป็นแบบทรงกระบอกค่ะ แล้วก็เวลาวางนะคะจะไม่เปลืองพื้นที่ของบ้านด้วยนะคะ ส่วนระบบการกรองนะคะ แน่นอนว่าเขาใส่ใจในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ มีระบบการกรองถึง 3 ชั้นนะคะ ส่วนเครื่องที่2นะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยคือสุดยอดมากนัทบอกเลยว่าชอบเครื่องนี้มาก เพราะว่าเครื่องนี้เป็นทั้งเครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่สามารถทำความชื้นในตัวได้ด้วย ส่วนเจ้าเครื่องเล็ก 2 เครื่องด้านขวามือของนัทนะคะ ก็สามารถทำความชื้นและฟอกอากาศได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวนัทจะพาไปชมแต่ละรุ่นเลยนะคะว่าคุณสมบัติพิเศษของ Winch ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นที่เครื่องแรกก่อนเลย เครื่องนี้ดีไซน์สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ ฟังก์ชันการทำงานค่ะคุณผู้ชม รุ่นนี้นะคะคือรุ่น CA 6000 นะคะ ดีไซน์ด้านบนนะคะ ตรงนี้คุณผู้ชมเขาจะเป็นแผงในเรื่องของแผงควบคุมการทำงานนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสั่งการแล้วก็กดปุ่มโหมดต่างๆ ในการทำงานได้ง่ายมากๆ และที่สำคัญก็คือเขามีแบบภาษาอังกฤษให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะทิศทางในการฟอกอากาศนะคุณผู้ชมจะไม่ตายตัวค่ะ เขาสามารถที่จะฟอกอากาศได้ถึง 360 องศานะคะ แล้วก็สามารถที่จะ แสดงสถานะนะคะ สภาพอากาศให้คุณผู้ชมเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีฝุ่นอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ หรือว่าอากาศเนี่ยมีความสะอาดอยู่ในระดับไหนนะคะ โดยการแสดงผลออกมาเป็นระดับของสีนะคะ ซึ่งจะแสดงสถานะด้วยกันทั้งหมด 4 สีค่ะ ก็คือจะเป็นสีแดงสภาพอากาศแย่มาก หรือว่ามีฝุ่นเยอะนะคะ อากาศไม่สะอาดนั่นเอง แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะคะ ไล่ขึ้นมาเป็นสีเขียวนี่คือค่อนข้างดี แล้วก็สีที่อากาศบริสุทธิ์ที่สุดก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ จริงๆไฟแสดงสถานะเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันแทบจะทุกรุ่นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแสดงสถานะ 2 จุดด้วยกันก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เป็นวงกลมแล้วก็ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายเลยนะคะ จะมีตัวแจ้งเตือนนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวไส้กรองเนี่ยสกปรกแล้วจะมีระบบการแจ้งเตือนค่ะแล้วคุณผู้ชมสามารถเช็คเองได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะฟอกอากาศได้ในพื้นที่กว้างถึง 46 ตารางเมตรด้วยกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบการกรองนะคะ ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ซึ่งชั้นแรกนะคะก็จะเป็น pre-filter ค่ะ คือการกรองฝุ่นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ อย่างเช่นแบบฝุ่นใหญ่ ๆ ในอากาศ เส้นผมนะคะ หรือว่าขนสัตว์ต่างๆค่ะ แล้วก็ในชั้นที่ 2 เป็นไส้กรองที่ดักจับฝุ่นแบบ HEPA นะคะ หรือว่าเป็นไส้กรองที่ทำจากไฟเบอร์กลาสค่ะ ก็คือมีการถักทอที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ สามารถกรองฝุ่นที่เล็กลงมาได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะดักจับกลิ่นได้อีกด้วย ส่วนชั้นที่ 3 ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นการกรองฝุ่นที่เล็กลงมาอีกนะคะ รวมไปถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นบุหรี่นะคะ รวมไปถึงก๊าซนะคะ ที่จะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของคุณผู้ชมค่ะ และตัวนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่กังวลเรื่องของเสียงนะคะ เขาใช้ระบบมอเตอร์นะคะของ BLDC ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยก็เลยทำให้เสียงค่อนข้างจะเงียบมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของเสียงดังรบกวน และแน่นอนว่ามีโหมดเงียบให้คุณผู้ชมนะคะ ใครที่กังวลเรื่องของความดังนะคะ ตัวนี้เนี่ยดังน้อยที่สุดอยู่แค่ที่ 20 เดซิเบลเท่านั้นเองเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูโหมดการทำงานกันดีกว่านะคะ ว่าเราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะคะ ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปก้มกดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ยืนอยู่แบบนี้คือทำงานได้เลยนะคะ วินเขาดีไซน์มาโดยเฉพาะ กด power ตัวนี้นะคะ แค่นี้เลยสัมผัสที่ปลายนิ้วนะคะ เขาก็จะเริ่มประมวลผลนะคะ ดูสภาพอากาศตอนนี้รอบตัวเรานะคะ ภายในห้องเนี่ยว่าอากาศนะคะอยู่ในระดับความสะอาดที่เท่าไหร่นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงในการประเมินนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแสดงค่าออกมาเป็นสีอย่างที่นัดบอกนะคะว่าอยู่ในระดับสีไหน สีแดง สีเหลือง สีเขียว หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ มีไฟแสดงสถานะนะคะที่สามารถดูเรื่องของก๊าซได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นปุ่มถัดไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมด auto ค่ะ ซึ่งเราสามารถตั้งเขานะคะ ตั้งค่าให้เป็นแบบ auto ได้เลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความแรงลมนะคะ ซึ่งอันนี้กด auto เสร็จปุ๊บ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็น speed ที่คุณสามารถตั้งค่าเองได้ก็คือ ถ้าอยากจะให้ลมแรงขึ้นมาหน่อย ก็คือกดปรับที่ speed ได้เลยนะคะ ส่วน sleep นะคะ โหมดนี้ก็คือเป็นโหมดเหมือนกับการปิดเครื่อง แต่ว่าจริงๆ เครื่องยังทำงานอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าจะไม่มีไฟต่างๆ ที่จะมารบกวนการพักผ่อนของคุณค่ะ รวมไปถึงเสียงด้วยนะคะ ก็จะเงียบมากๆ เหมือนกับว่าไม่ได้เปิดเครื่องอยู่เลย แต่จริงๆ เขากำลังทำงานเพื่อมอบอากาศที่บริสุทธิ์ให้คุณอยู่ค่ะ ปุ่มถัดไปนะคะก็จะเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ตัวนี้ที่นัทบอกว่าคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนไส้กรองเองได้เนี่ยนะคะ ฟิลเตอร์ตัวนี้เมื่อคุณผู้ชมกดไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นค่า ของฟิลเตอร์มาให้นะคะ ก็คือตัวไส้กรองเนี่ยแหละค่ะ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้ายังเต็ม 100% อยู่แปลว่าสะอาดมากนะคะ ก็ยังไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไร แต่เมื่อลดลงไปเหลือ 50 30 20 อย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกค่ะ แน่นอนว่าบางบ้านเนี่ยมีเด็กเล็ก หรือว่าเรากังวลว่ามือเนี่ยจะพลาดไปโดนในปุ่มต่างๆ ในการทำงานนะคะ เราก็กดล็อกเอาไว้ได้เลย ตัวนี้ก็สามารถกดได้ง่าย ๆ และตอนนี้นะคะเจ้าเครื่องนี้นะคะเขาก็แสดงค่าออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นโหมดของสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าอากาศรอบตัวของนะตอนนี้เนี่ยได้ถูกฟอกออกมา เป็นอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัวค่าที่แสดงออกมาเป็นเลข 4 เนี่ยนะคะ หมายถึงความเข้มข้นของฝุ่นนะคะ หรือว่าความสะอาดของอากาศค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกระดับค่าตัวนี้ได้นะคะ ก็คือตั้งแต่ 1 ขึ้นไป แต่ตามมาตรฐานสากลนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าอากาศที่อยู่ในระดับ 1 ถึง 12 เนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้ามากกว่านั้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอากาศที่ค่อนข้างอันตรายแล้วค่ะ เครื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเครื่องที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมหลายท่าน ที่อยากจะได้เครื่องฟอกอากาศที่มีคุณภาพ การกรองในระบบที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายรวมไปถึงดีไซน์ที่สวยมากๆจากวินค่ะ มาถึงเครื่องที่ 2 นะคะคุณผู้ชมด้านหน้านัดอันนี้เนี่ยคือชอบมากคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นแบบ 2 in 1 ค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องฟอกอากาศแล้วนะคะเขายังเป็นเครื่องทำความชื้นให้ได้อีกด้วย บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีเครื่องทำความชื้น บางคนไม่ทราบใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าในอากาศเนี่ยนอกจากเราจะต้องการอากาศที่บริสุทธิ์แล้ว เรายังต้องการอากาศที่มีความชื้นในระดับที่เหมาะสมด้วย เพื่อป้องกันอะไรนี่เลยค่ะ เวลาที่เราหายใจบางครั้งคุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมคะว่าเรารู้สึกคอแห้ง รู้สึกว่าอากาศมันแห้งเกินไป เวลาเราอยู่ในห้องที่เปิดเครื่องปรับอากาศ เจ้าตัวนี้ล่ะค่ะเขาจะไปปรับความสมดุลความชื้นในอากาศให้กับคุณผู้ชมทำให้ลดอาการต่างๆ เหล่านี้ไปได้ และนอกจากนั้นนะคะเขายังจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวคุณผู้ชม ไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบ healthy skin แล้วก็ healthy care ให้คุณผู้ชมได้เลยค่ะ ทีนี้ตัวนี้เขาทำงานยังไง เพราะว่าเป็น 2 in 1 ใช่ไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเริ่มจากเรื่องของการฟอกก่อนเนาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยการฟอกอากาศของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกับเครื่องเมื่อสักครู่นี้เลย ชื่อรุ่น CH1 8000W ค่ะ ดีไซน์นะคะก็สวยเก๋มากคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์ในเรื่องของการยกนะคะสำหรับการย้ายที่เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เขาบอกมาเลยนะคะว่าใส่ใจในเรื่องของการเคลื่อนย้ายค่ะ เพื่อที่จะให้เวลาเรายกเนี่ยเราไม่รู้สึกเจ็บนะคะบริเวณเอวเนี่ยค่ะ คือเป็นจังหวะในการยกที่ไม่ต้องก้มเยอะจนเกินไป รวมไปถึงปุ่มกดควบคุมการทำงานนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องก้มเยอะก็คือสามารถยืนแล้วก็กดอย่างนี้ได้เลยนะคะอันนี้วินเขาก็ใส่ใจในเรื่องของดีไซน์มาให้ด้วย แล้วเวลาฟอกอากาศนะคะ คุณผู้ชมเขาสามารถที่จะฟอกอากาศได้บริสุทธิ์มากๆ เพราะว่ามีไส้กรองถึง 4 ชั้นเช่นเดียวกันค่ะ และสามารถกรองได้ในพื้นที่ถึง 39.8 ตารางเมตรนะคะ เขาก็จะมีระบบการกรองเริ่มจาก pre-filter เช่นเดียวกัน ก็คือเป็นฝุ่นที่ขนาดใหญ่ ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเส้นขนต่างๆนะคะ ตัวที่ 2 นะคะก็จะเป็นชั้นที่กรองในเรื่องของ anti allergy ค่ะ ก็คือช่วยกรองฝุ่นที่จะทำให้เกิดอาการที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ชั้นที่ 2 ก็เลยจะกรองฝุ่นที่เล็กลงมา แล้วก็ช่วยลดอาการภูมิแพ้ให้กับคุณผู้ชมได้ด้วย ส่วนชั้นกรองที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่กรองในเรื่องของก๊าซแล้วก็กลิ่นต่างๆนะคะ กลิ่นอันไม่พึงประสงค์แน่นอนว่าพวกฟอร์มาลดีไฮด์ต่างๆนะคะ หรือว่ากลิ่นอาหาร กลิ่นที่มีความเข้มข้นอย่างกลิ่นบุหรี่อย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกรองได้ ส่วนชั้นที่ 4 ค่ะ เป็น HEPA filter แน่นอนว่าไฟเบอร์กลาสของเขาที่ถักทออย่างละเอียดนะคะ จะกรองฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ จริงๆก็เล็กเล็กกว่า 0.3 ไมครอนได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรา PM 2.5 เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถกรองได้นะคะ มาดูในเรื่องของตัวที่ทำความชื้นบ้างดีกว่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะต้องให้ดูก่อนว่าเขาจะมีนะคะช่องด้านข้างตัวนี้ไว้สำหรับการเติมน้ำเพื่อทำความชื้นนะคะ เดี๋ยวนัทจะเปิดให้ดูด้วย แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในเรื่องของการทำความชื้นนะคะ เขาจะช่วยดูแลในเรื่องของระบบการหายใจของเรา เขาจะดูแลผิวพรรณของคุณผู้ชมนะคะ ไม่ให้ผิวแห้งจนเกินไปสำหรับใครที่ผิวแห้ง ลองเอาไปใช้ดูค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เขาบอกเลยนะคะว่าเครื่องทำความชื้นทั่วไปนะคะ ที่เรารู้จักกันในชื่อของ Ultrasonic นะคะ เขาจะทำโมเลกุลของน้ำนะคะ ออกมาเนี่ยในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นั่นก็คือประมาณ 5,000 นาโนเมตร แต่สำหรับเครื่องนี้ของ VVINT นะคะ เขาจะผลิตโมเลกุลในอากาศออกมานะคะ ในขนาดที่เล็กมากๆประมาณ 0.1 ถึง 0.4 นาโนเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเล็กมากแล้วเขาบอกว่าข้อดีของตัวโมเลกุลที่เล็กขนาดนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะไม่ก่อให้เกิดเชื้อราหรือแบคทีเรียนะคะ ในละอองน้ำที่ผลิตออกมา คือถ้าเกิดว่ามันใหญ่มากเนี่ย มันสามารถก่อให้เกิดเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียได้ เวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ใช่ไอน้ำที่สะอาด เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพอทำออกมาได้เล็กมาก คุณก็มั่นใจได้ว่าจะไม่มีเชื้อราเวลาที่คุณหายใจเข้าไปได้อย่างแน่นอน ดูแลในเรื่องของความชื้นสัมพันธ์ที่ดูแลอย่างอัตโนมัติเลยนะคะคุณผู้ชม คือทำงานอัตโนมัติเลย ประเมินให้ว่าความชื้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในแบบที่สมดุลแล้วหรือยังนะคะ เพื่อที่ให้อากาศรอบตัวของเราทั้งสะอาดนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้น ฟังก์ชันการทำงานของเขาก็เหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถกดเปิดได้ง่าย ๆนะคะ มีฟังก์ชันการเปิดแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ easy and simple ก็คือใช้งานง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ เปิดมาเสร็จปุ๊บนี่ค่ะ ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาเปิดอัตโนมัติเลย ตัวฝาเปิดปิดตัวนี้นะคะ เปิดอัตโนมัติไม่พอ ปิดอัตโนมัติเพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่จะเข้าไปภายในตัวเครื่อง คือเครื่องฟอกอากาศเนี่ยคุณผู้ชมเขาฟอกฝุ่นก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบการป้องกันตัวนี้นะคะ เขาก็จะทำให้ฝุ่นเข้าไปข้างใน แล้วคุณก็ต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำความสะอาด แต่ว่าตัวนี้ของวินค่ะเขาดีไซน์ให้เป็นอัตโนมัติเลย ก็คือเปิดปิดป้องกันฝุ่นได้ พอคุณเปิดเครื่องทำงานปุ๊บเขาก็จะเปิด พอคุณปิดปุ๊บเขาก็จะปิดนะคะ ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันตัวที่2ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำความชื้น ถ้าเรากดเนี่ยเขาก็จะทำความชื้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการฟอกอากาศ สามารถเปลี่ยนระบบได้เลยง่ายมากๆ ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นการอ่านค่าของความชื้นนะคะ หรือว่าแรงลมนะคะของพัดลมนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถดูค่าตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็จะมีบอกความชื้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ รวมไปถึงตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดตั้งค่านะคะ ความแรงของลมเนี่ยได้ถึง 5 ระดับด้วยกันค่ะ อันนี้นัดเปิดแรงสุดเลยนะ อากาศที่ออกมาเนี่ยนะคะ จะมีความเย็นในระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้คือนัดใส่น้ำเอาไว้แล้วนะคะคุณผู้ชม และสำหรับปุ่มถัดไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะปล่อยประจุบวกประจุลบนะคะ ไอออนตัวนี้เนี่ยก็จะไปจับพวกแบคทีเรียในอากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เสริมเข้ามาให้ ถัดไปตรงนี้นะคะ ก็จะมีโหมดที่เป็นเหมือนโหมด sleep นะคะ ก็คือทำงานอย่างเงียบที่สุดไม่มีไฟรบกวนนะคะ แล้วก็ถัดไปอันนี้คือสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้เห็นไหมคะถ้าคุณผู้ชมกดค้างไว้เนี่ยเขาก็จะมีเวลาเปิดปิดให้นะคะนี่1ชั่วโมงเนาะตั้งเป็น2ชั่วโมงก็ได้3ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ไฟแสดงสถานะนะคะ เรื่องของปริมาณน้ำนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะต้องเติมน้ำในเรื่องเครื่องทำความชื้นหรือยัง หรือจะเป็นเรื่องของฟิลเตอร์นะคะ ตัวกรองว่าคุณต้องทำความสะอาดหรือยังและอีกหนึ่งอันนะคะก็จะเป็นโหมดของการเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่ได้มีการเปิดเครื่องใช้เครื่องทำความชื้นตัวนี้นาน 72 ชั่วโมง เขาก็จะเตือนคุณผู้ชมนะคะ ให้เปลี่ยนน้ำเพราะว่าน้ำในเครื่องที่ถูกเติมทิ้งไว้เนี่ยอาจจะมีเชื้อราหรือแบคทีเรียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนก่อนที่จะเปิดเครื่องใช้ แต่ว่าในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะคุณผู้ชม เครื่องนี้เห็นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้ทำความสะอาดยากเลย ด้านข้างเขาค่ะคุณผู้ชมจะมีช่องในการเปิดนะคะ ซึ่งคุณสามารถเปิดตัวนี้ได้เลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องของการเติมน้ำพอเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระบอกน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสามารถจุน้ำได้นะคะ 3.1 ลิตรทำให้คุณผู้ชมไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆนะคะในการทำความชื้นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแท้งน้ำของเขา ตอนนี้เครื่องเนี่ยมีการทำงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีน้ำอยู่ข้างใต้นะคะ แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าตัวเครื่องตัวนี้สามารถเปิดนะคะ แท้งน้ำออกมาแล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไปทำความสะอาดได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีกลไกในเครื่องทำความชื้นนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเขาจะมีวงล้อตัวนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะเขาจะเป็นตัววงล้อนะคะที่ใช้สำหรับในการกรองน้ำเพื่อทำความชื้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมานะคะ ให้สิ่งสกปรกต่างๆไม่สามารถไปอุดตันในนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ของวินนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะได้นะคะ เครื่องฟอกอากาศด้วยแล้วก็เครื่องทำความชื้นด้วย ถ้าเกิดว่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชมนัทแนะนำตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือนัทกดปิดแล้วเห็นไหมคะเขาจะปิดป้องกันฝุ่นให้คุณผู้ชมเรียบร้อยเลยค่ะ และอีก 2 รุ่นนะคะที่ทาง VVINT ของเราดีไซน์ออกมาสำหรับขนาดเล็กนะคะ ให้คุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยสีทองนะคะก็จะเป็นแบบ 2 in 1 สามารถเป็นได้ทั้งฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เครื่องทำความชื้น ส่วนสีดำนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทำความชื้นอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชมก็ลองเลือกดูว่าอยากจะได้แบบไหนบางคนอาจจะมีเครื่องฟอกอากาศแล้วนะคะ ก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าสีทองตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะระบบการกรอง 3 ชั้นเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า CA 3000 WG ค่ะ มีระบบการกรอง 3 ชั้น ในเรื่องของการกรองก็จะมี pre-filter นะคะ ระบบการกรองชั้นที่ 2 ในขนาดฝุ่นที่เล็กลงมา แล้วก็การกรองชั้นที่ 3 นะคะ ที่สามารถกรองกลิ่นต่างๆ แล้วก็ฝุ่นที่เล็กละเอียดได้นะคะ เป็น HEPA เหมือนกัน ฝุ่นที่เล็กลงมากว่า 2.5 ก็สามารถกรองได้นะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองของเขาข้างในเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยข้างในเราสามารถเปิดออกมาดูได้เขาก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็มอเตอร์ของเครื่องนี้ทั้ง 2 เครื่องเลยนะคะคุณผู้ชมเขาจะใช้เป็นมอเตอร์ของ BLDC นะคะ ก็คือให้ความเงียบที่ค่อนข้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม 2 เครื่องนี้เนี่ยจะดังอยู่แค่อยู่ที่ 23 เดซิเบลเท่านั้นค่ะ แล้วก็กินไฟน้อยมากแค่ประมาณ 11 วัตต์เท่านั้นเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกรองกลิ่นถามว่ามันเข้าไปตรงไหน นี่เลยค่ะ กลิ่นจะเข้าไปนะคะในช่องข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็ฟอกออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ทางด้านบนนะคะ เป็นระบบการฟอกอากาศแบบ 360 องศาค่ะ เครื่องเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็วางได้ทุกพื้นที่เลยออฟฟิศนะคะ ห้องเด็กห้องนอนห้องครัวนะคะ ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอันนี้นะถือว่าค่อนข้างคุ้มค่า ส่วนใครที่อยากจะได้เป็นเครื่องทำความชื้นอย่างเดียวนะคะ ก็เลือกเป็นสีดำตัวนี้ คุณผู้ชมสามารถเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อให้เครื่องเนี่ยทำความชื้นออกมาได้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า DS 7000 WB ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ สามารถใช้นิ้วสัมผัสได้ทั้ง 2 เครื่องนะคะ จะเป็นปุ่มกดด้านบนนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย ปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มในเรื่องของการกดนะคะ แรงลม แล้วก็ปุ่มที่ตั้งค่าเป็นแบบ sleep นะคะ รวมไปถึงไฟแสดงสถานะในการทำความสะอาดไส้กรอง แล้วก็การเติมน้ำค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องทำความชื้นอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีนะคะ ตัวที่เป็นหยดน้ำนะคะ เพื่อกดการทำความชื้นนะคะ โหมดการทำความชื้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ sleep นะคะ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะในเรื่องของการเติมน้ำและการทำความสะอาดเช่นเดียวกันค่ะ ง่ายมากทุกรุ่นเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานบางคนกลัวว่าเอ๊ะมาจากเกาหลีจะใช้ยากหรือเปล่า ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเกาหลีเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่คือประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลเรื่องอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกรุ่นของ VVINT นะคะก็มั่นใจได้เลย เราให้มาแบบ 2 in 1 แบบนี้ แล้วก็คุณภาพแบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้รุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งพื้นนะคะ หรือจะเป็นรุ่นที่สามารถทำความชื้นได้ในตัว เลือกมาได้เลยค่ะคุณผู้ชม ตอบโจทย์คุณผู้ชมได้อย่างครบเครื่องแน่นอน วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ